เกรซรู้สึกว่าเกรซมีปัญหาใต้ตาค่ะ รู้สึกว่าตามันดูคล้ำแล้วมันดูลึกอะค่ะ
อืม
มีแต่คนทักว่าหน้าเด็กขึ้นนะคะ อันนี้ต้องบอกเลย
เป็นยังไงบ้างครับตอนทำเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะ รู้สึกว่าหมอมือเบามาก แบบใส่ใจในทุกๆจุดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เกรซนะคะ เกรซเป็นแม่ค้าไลฟ์สดขายเสื้อผ้านะคะ ทุกวันนี้เห็นตัวเองผ่านหน้าจอทุกวันเลยนะคะ รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาหน้าโทรมมากๆ เพราะว่าใต้ตาลึกแล้วก็แก้มตอบ เลยมีการแบบว่าศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับการปรับรูปหน้านะคะ ก็ดูรีวิวมาเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เจอรีวิวของหมอช็อปที่ The Prima Clinic ค่ะ ที่นี่รีวิวเยอะมีความน่าเชื่อถือ เลยตัดสินใจนะคะ มาหาหมอช็อปเพื่อให้หมอช็อปประเมินรูปหน้าค่ะ ว่าเออหน้าของเราสามารถทำอะไรได้บ้างให้มันสวยกว่านี้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหมอช็อป
สวัสดีครับคุณเกรซ วันนี้คุณเกรซมีปัญหาอะไรมาให้หมอช่วยครับ
เออเกรซรู้สึกว่าเกรซมีปัญหาใต้ตาค่ะ รู้สึกว่าตามันดูคล้ำแล้วมันดูลึกอะค่ะ
อืม อันนี้ก็เป็นปัญหาคลาสสิกหลายๆท่านเนี่ยก็จะมาหาหมอด้วยเรื่องนี้นะครับ เราต้องอธิบายก่อนนะครับว่าปัญหาของคุณเกรซจริงๆตอนนี้มันเกิดจากหลายปัจจัยนะฮะ เวลาร่างกายเราอายุเกิน ยี่สิบ เนี่ยร่างกายจะเริ่มมีการสลายนะครับของชั้นกระดูกกับชั้นไขมันบริเวณตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตนะบริเวณตรงนี้ใต้ตาบริเวณแก้มส้มนะฮะกระดูกกับไขมันตรงนี้จะค่อยๆกร่อนหายไปเรื่อยๆตั้งแต่หลังอายุ ยี่สิบ ทำให้ตรงนี้เราเรียกว่าชั้นตรงที่คอยพยุงหน้าเราเนี่ยมันเกิดการทรุดตัว จะทำให้มีภาวะต่างๆตามมาเช่นใต้ตาคล้ำเหมือนตอนที่ตอนนี้คุณเกรซเป็นเนาะเริ่มเกิดตรงบริเวณหน้าแก้มที่ยุบตัวไปนะครับปัญหาที่สองนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของกรรมพันธุ์ได้ ปัญหาที่สามนะครับบางคนเนี่ยมีเรื่องของภูมิแพ้ก็จะทำให้ใต้ตาเนี่ยดูคล้ำดูดำได้ง่าย ซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยการทาครีมก็อาจจะไม่ช่วยสักเท่าไหร่ละการออกกำลังกายก็ไม่ช่วยนะครับซึ่งวิธีการรักษานะครับเราก็จะใช้สารเติมเต็มนั่นเองนะฮะของคุณเกรซเนี่ยเราสามารถใช้สารเติมเต็มเข้าไปช่วยได้นะครับสารเติมเต็มนะครับจะใช้สารที่ชื่อว่า Hyaluronic Acid หรือเราเรียกย่อๆว่า เอช เอ นะครับซึ่งสารตัวนี้เนี่ยเป็นสารที่สังเคราะห์เลียนแบบมาจากร่างกายมนุษย์ มีการใช้กันมาอย่างยาวนานมากกว่า สิบ ปี มีงานวิจัยรับรองถึงความปลอดภัยเยอะนะครับเวลาเราฉีดกลับเข้าไปเนี่ยก็คือสามารถสลายได้เองตามธรรมชาติ หน้าที่ของเขานะครับก็คือจะเป็นตัวอุ้มน้ำไปที่บริเวณที่เราต้องการแก้ปัญหาเช่น ถ้าเราฉีดไปบริเวณใต้ชั้นผิวนะครับเราสามารถเลือกระดับความลึกได้ ถ้าเราไปแก้ตรงบริเวณกระดูก สามารถทำให้ตัวโครงสร้างกระดูกที่มันยุบตัวเนี่ยเกิดการทดแทนแล้วทำให้มันฟูดีขึ้นได้ ฉีดบริเวณชั้นผิวหนังชั้นบนนะครับแก้ในเรื่องของพวกริ้วรอยเล็กๆ หรือความหมองคล้ำใต้ตาได้ แล้วข้อดีของการใช้สารเติมเต็มหรือ Hyaluronic Acid เนี่ยก็คือหลังทำนะครับสามารถเห็นผลได้เลยนะครับเวลาเราฉีดหนึ่งครั้งเนี่ยขึ้นกับหลายปัจจัยนะฮะอย่างเช่น ชนิดของตัว เอช เอ ที่ใช้การดูแลของคนไข้หลังทำนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปด เดือนถึง หนึ่ง ปี ลองไปดูของจริงกันเลยดีกว่าคุณเกรซพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ ลงสนามจริงแล้วพร้อมไหมครับคุณเกรซ
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูปัญหาของคุณเกรซพร้อมกันก่อนนะครับ ก็คือลดน้ำหนักเร็วด้วยใช่ไหมฮะลดไปกี่โลนะฮะ
ใช่ค่ะ ลดไปเป็นสิบโลเลยค่ะ
สิบกิโลนะ ถ้าเราดูเนี่ยของคุณเกรซเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่เราเจอนะครับ เนื่องจากหนึ่งลดน้ำหนักตัวเร็วไปนะฮะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยก็คือเริ่มมีอายุ พวกบริเวณกระดูกกับไขมันตรงนี้จะมีการสลายออกไปตามวัย ทำให้ตรงนี้มีการ drop ตัวลงมา ภาษาไทยเรียกแก้มส้มหาย มันก็จะทำให้ใต้ตาตรงนี้ดูลึกขึ้นมาด้วยอย่างไม่ทราบสาเหตุ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ไขตรงนี้ก็คือเราใช้สารเติมเต็มหรือตัว hyaluronic acid หรือ เอช เอ เนี่ยเข้าไปแก้บริเวณนี้ทำให้บริเวณตรงนี้ดีขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันเลยดีกว่า ครับเราก็ทำการรักษาโดยการใช้ เอช เอ นะครับ แก้ภาวะใต้ตาโหลให้คุณเกรซเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างก็คือฝั่งนี้ เป็นไงบ้างครับคุณเกรซเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะสบายมากๆ
อ่ะแล้ว ลองลองเล่าความรู้สึกให้ฟังหน่อยว่าเป็นไง
ก็ตอนฉีดไม่ได้รู้สึกอะไรอะค่ะ เหมือนมีอะไรทิ่มเข้าไปเฉยๆเลย
อือฮึ
สบายมากๆ แล้วก็ส่องกระจกแล้วรู้สึกว่าหน้าไม่เท่ากันแล้วค่ะ
อ่าโอเค อันนี้คืออันนี้คือหลังทำทันทีแล้วเราถ่ายเลยนะครับ คนจะกลัวการฉีดฟิลเลอร์อย่างคุณเกรซตอนแรกก็กลัวใช่ไหมพอได้ลองจริงจริงๆมันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวนะฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราก็ได้แก้ไขภาวะพวกกระดูกหน้าแก้มที่มีการกร่อนตามวัยที่คุณเกรซลดน้ำหนักตัวเยอะ ร่วมกับแก้ตรงบริเวณใต้ตาคล้ำ อันนี้คือหลังทำทันทีจะเห็นว่าบริเวณใต้ตาดีขึ้นนะครับ หน้าแก้มส้มดีขึ้น ถ้าเราดูด้านนี้จะดูหน้าเด็กกว่าด้านนี้อย่างชัดเจน
ใช่ ดูละมุนขึ้นเยอะเลยค่ะ
อันนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉีดเจ้าตัวกลุ่ม Hyaluronic Acid ให้คุณเกรซเรียบร้อย เป็นยังไงบ้างครับตอนทำเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะ รู้สึกว่าหมอมือเบามาก แบบใส่ใจในทุกๆจุดเลยค่ะ
ตอนแรกคุณเกรซค่อนข้างกลัวเรื่องของการฉีด
ใช่ ตอนแรกคิดว่าแบบมันน่ากลัว แล้วก็แบบกังวลมากๆเลยว่าแบบทำมาแล้วมันจะมีก้อนปูดขึ้นมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำมาแล้วไม่มีเลยสบายใจเลยค่ะ
หลังทำทันทีแล้วก็ให้คุณเกรซดูเลย ก็จะเห็นว่าเวลาเราแก้เนี่ยเราแก้องค์รวมเลยเนาะ คือจริงๆคุณเกรซกังวลแค่ใต้ตา แต่ว่าอันนี้หมอก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะว่าปัญหาจริงๆเนี่ยมันมาจาก part ไหนบ้างนะครับ เราก็ทำการแก้บริเวณกระดูกแก้มส้มกับบริเวณใต้ตาไปให้ อันนี้ก็ผลลัพธ์หลังทำทันที เวลาเราทำเนี่ยจะทำให้หน้าดูละมุนขึ้น ดูหวานขึ้น อันนี้ไม่มีรอยฟกช้ำอะไร หลังทำเสร็จคุณเกรซก็สามารถไปใช้ชีวิตปกติได้เลย เพราะฉะนั้นนะใครกลัวการฉีดเนี่ยจริงๆปลอดภัยเนาะไม่อันตรายเดี๋ยวเรามาติดตามอาการคุณเกรซอีกทีประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ตอนนี้น้องเกรซก็ถึงเวลา follow up ติดตามอาการหลังเราฉีดตัวฟิลเลอร์ไปที่บริเวณใต้ตา อันนี้ประมาณสองเดือนแล้วเนาะ เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ มีแต่คนทักว่าหน้าเด็กขึ้นนะคะ อันนี้ต้องบอกเลย เพราะว่าหน้ามันมีความแบบว่าอวบอิ่มขึ้น จากที่เราแบบว่าเป็นกระดูกเลยอะค่ะ
ตอนแรกของน้องเกรซจะมีปัญหาบริเวณกระดูกหน้าแก้มที่
ใช่
หายค่อนข้างเยอะที่เราเคยคุยกันนะว่าอาจจะด้วยหนึ่งตัวอายุด้วย แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการลดน้ำหนัก
ค่ะ ลดน้ำหนัก
มันเลยทำให้บริเวณนี้มันหายไป ซึ่งน้องเกรซก็ทาครีมแล้วพักผ่อนแล้วมันก็ไม่ดีขึ้น ลองเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่าหลังฉีดไปมันมีเอฟเฟกต์หรือว่ามันปวดมันช้ำแล้วมันเป็นยังไงให้เขาฟังหน่อยเพราะว่าบางท่านเขาไม่เคยฉีดนะ
ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ฉีดฟิลเลอร์นะคะ ตอนแรกก็แอบกังวล แต่ว่า กลับไปบ้านก็คือใช้ชีวิตปกติเลยค่ะ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แล้วก็ไม่มีรอยช้ำเลย แต่งหน้าได้ตามปกติ ไม่ช้ำ ไม่เป็นแผล ไม่เป็นรอย แล้วก็ไม่เจ็บธรรมชาติมาก
ที่จะกลัวก็คือเรื่องของการเป็นก้อน
ๆ ใช่ค่ะ
เป็นก้อนไหม
ไม่เป็นเลยค่ะ เหมือนหน้าปกติเลย
นะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่หลาย ๆ ท่านกลัวนะฮะแบบบางทีไปดูข่าวมาบอกเอ้ยฉีดฟิลเลอร์แล้วมันจะมีเอฟเฟกต์เป็นก้อนอะไรทำให้แบบผิดธรรมชาติไหม ถ้าเราฉีดกับคุณหมอจริง ๆ เราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะครับผลลัพธ์แทบไม่มีทางเกิดได้เลยนะฮะอันนี้ก็ธรรมชาตินะครับยิ้มติดใจ
ใช่ค่ะ
นะครับเหมือนเพื่อนทักกันหลายท่านเนาะแต่ไม่รู้ว่าทำอะไรมา
<chuckles> ใช่ไม่รู้ว่าทำอะไร
อาจจะรู้จากคลิปนี้แล้วนะฮะ ก็อยู่ได้เป็นปีนะครับพวกนี้ก็อยู่เฉลี่ยประมาณแปดเดือนถึงหนึ่งปีนะครับ เดี๋ยวเรายังไงก็ลองไปดูภาพ before after กันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูพร้อมกันฮะ
ค่ะ